สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับ The Razor Bench กับช่อง Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราว 116 ปีกับแชมป์สโมสรโลกครั้งประวัติศาสตร์ของเชลซี
ก่อนอื่นนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใจดีนะครับที่คอยสนับสนุนให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับเขาเนี่ยมีการแจกเสื้อของเมสันเมาท์นะครับเป็นเสื้อเชลซีพร้อมสกรีนเบอร์ 19 กับสกรีนชื่อของเมสันเมาท์ลงไปด้วยนะครับยังไงก็ดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ
ก็เป็นแชมป์สโมสรโลกสักทีนะครับสำหรับเชลซีนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาเคยเข้าชิงแล้ว1ครั้งในปี 2012 ครับแต่ว่าก็ถูกโครินเธียนครับทีมจากบราซิลสามารถเอาชนะไปได้1-0 และ 10 ปีผ่านไปครับเชลซีกลับมายังถ้วยใบนี้อีกครั้งหนึ่งจากการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและคราวนี้ครับพวกเขาเนี่ยสามารถผ่านอัลฮิลาลจากซาอุไปได้ 1-0 และเกมนัดชิงเจอกับทีมจากบราซิลอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นพาลเมรัสครับ โดยเกมนี้ครับก่อนเกมเนี่ยเชลซีได้ข่าวดีนะครับนั่นคือว่าโทมัสทูเคิลครับก็ผลตรวจโควิดเนี่ยกลายเป็นลบ2ครั้งนะครับที่ตรวจไปทางสาธารณสุขของอังกฤษเนี่ยก็เลยอนุญาตให้เดินทางมายังต่างประเทศได้และทูเคิลก็บินตรงมายังอาบูดาบีนั่นเองนะฮะก็เดินทางที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็มาคุมเชลซีลงเตะรอบชิงชนะเลิศในการเจอกับพาเมรัสในเกมนี้ซึ่งเกมเนี่ยสู้กันได้อย่างสนุกสุดมันนะครับมีจังหวะหวาดเสียวกันบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นโรเมลู ลูกากูครับช่วงของครึ่งเวลาหลังเนี่ยสามารถโขกขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากการจ่ายของคลัมฮัสซันโอดอยลูกากูนั้นโขกไปเต็มๆครับแต่ว่าพาเมลัสเนี่ยก็ได้ประตูตามทีเสมอครับจากจังหวะการที่เชลซีนั้นเสียจุดโทษเตียโกซิวานั้นถูกจับแฮนด์บอลแบบงงๆนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของราฟาเอลเวกายิงด้วยซ้ายเข้าไปในลูกจุดโทษนะครับเสมอกันไป 1-1 แล้วก็ต้องต่อเวลาเสร็จกันออกไปอีก30นาทีเกมเนี่ยกำลังจะจบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเชลซีครับได้จุดโทษจากจังหวะที่ผู้เล่นของเชลซีนะครับกระโดดวอลเล่ยิงเต็มๆครับแล้วก็ไปถูกแขนของผู้เล่นพาเมลัสเข้าบ้างแล้วก็เป็นจุดโทษนะครับกัปตันเดฟเนี่ยถือลูกบอลมาครับตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะเป็นเดฟเป็นคนยิงนะครับแต่สุดท้ายครับเขามอบลูกบอลให้กับไคฮาแวร์ตฮีโร่ของเชลซีในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงที่ผ่านมานะครับผมและคราวนี้คายฮาแวร์ตรับหน้าที่สังหารไปครับแล้วก็ไม่พลาดครับ2-1 เชลซีจบด้วยสกอร์นี้และก็สามารถคว้าแชมป์สโมสรโลกได้สำเร็จนะครับเป็นการปิดการรอคอย 116 ปีตั้งแต่ที่เชลซีนั้นได้ก่อตั้งสโมสรมาได้สำเร็จนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเชลซีในทีมนี้นะครับเนี่ยต้องบอกว่า โทมัสทูเคิลนั้นเข้ามาได้แค่ไม่ถึง 400 วันนะครับ ปีนิดๆ แต่ประสบความสำเร็จกับเชลซีเยอะมากๆครับแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพและฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพและฤดูกาลนี้ครับเชลซีเนี่ยยังไล่ล่าทุกถ้วยได้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคาราบาวคัพ FA คัพยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รวมไปถึงพรีเมียร์ลีกแต่พรีเมียร์ลีกเนี่ยยากแล้วครับที่จะไปคว้าแชมป์เพราะว่าแมนซิตี้ดูแล้วน่าจะไม่พลาดในฤดูกาลนี้นะครับแต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับโทมัสทูเคิลคนนี้ครับ โดยพอจบการแข่งขันไปใช่ไหมนะครับผมก็นักเตะของเชลซีเนี่ยก็ชื่นมื่นกันสุดๆนะครับอันโตนิโอ ลูดิเกอร์ครับกลายเป็น Man of the Match ในเกมนี้แหมดูแบบนี้เนี่ยดูแล้วเชลซีน่าจะต้องต่อสัญญากับลูดิเกอร์ออกไปซะแล้วนะครับรวมไปถึงคนนี้ครับเตียโกซิลวาครับรับรางวัลไป 2 อย่างเลยนะครับนั่นคือนักเตะยอดเยี่ยมของการแข่งขัน และก็นักเตะยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์เลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าชื่นมื่นกันสุดๆนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ครั้งแรกที่เสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชนั้นรอคอยมาอย่างยาวนานครับตั้งแต่ที่เทคโอเวอร์เมื่อปี 2003 นะครับตอนนี้เวลาผ่านไป 19 ปีเสี่ยหมีคว้าครบทุกรางวัลกับเชลซีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าชายคนนี้มาเสกและก็มอบความสำเร็จให้กับเชลซีอย่างแท้จริงครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนเชลซีด้วยแล้วกันนะครับ 116 ปีกับแชมป์สโมสรโลกครั้งประวัติศาสตร์ของเชลซีคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับถ้วยใบนี้เพราะว่าต้องบอกเลยนะครับว่าการที่จะเล่นถ้วยใบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับคุณต้องเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้นครับคุณถึงจะได้มาเตะในรายการนี้ถึงแม้อาจจะถูกมองว่าโหเล่นกับบอลที่ดูคลาสต่ำกว่าอย่างแชมป์โคปาลิเบร์ตาดอเรสแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับอย่าไปเนิร์ฟอย่าไปมองข้ามแชมป์จากทวีปอื่นๆครับเพราะเขาก็มีดีเหมือนกันและคราวนี้เป็นเชลซีครับสามารถคว้าแชมป์ได้สักทีขอแสดงความยินดีกับแฟนเชลซีด้วยแล้วกันนะครับผมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กดติดกระดิ่งให้กับช่องของ Hattrick Hero กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ